ยุคล่าแม่มด แมว หมวกทรงสูง หม้อปรุงยา และไม้กวาด มีจุดกำเนิดเดียวกันจากการทำเบียร์ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องการล่าแม่มดในศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด บนเกาะอังกฤษและกลุ่มประเทศในยุโรปกันค่ะ รู้กันไหมว่าในยุคกลาง การต้มเบียร์เป็นหน้าที่ของผู้หญิง หากคุณเดินไปบนถนนและพบผู้หญิงใส่หมวกทรงสูง ยืนอยู่หน้าหม้อใบใหญ่ ที่ข้างๆของเธออาจจะมีเจ้าเหมียวนั่งอยู่ เธอกำลังต้มอะไรบางอย่าง ที่หน้าร้านมีไม้กวาดวางอยู่ตรงประตูทางเข้า ลูกค้าที่เข้ามาแต่ละคนได้ยื่นเงินให้เพื่อแลกเปลี่ยนกับของปริศนาในหม้อของพวกเธอ หลังจากดื่มของเหลวในแก้วเข้าไปได้สักพัก บางคนมีอาการวิงเวียน บางคนก็ง่วงซึม บางคนหัวเราะออกมา บางคนเปลี่ยนพฤติกรรมจากหน้ามือเป็นหลังมือ บางคนเริ่มตะโกนโวกเวกโวยวายและใช้ความรุนแรงกับคนรอบตัว คนที่ดื่มไปมากๆ บางคนอาเจียนออกมา คุณคิดว่าเรื่องราวที่ได้ฟังออกจากคุณคุณไหมคะ ใช่ค่ะ มันคืออาการมึนเมาจากฤทธิ์สุรา หากแต่ว่าถ้ามองในมุมมองคนยุคโบราณ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี้ก็มีความคล้ายคลึงกับน้ำยาของแม่มดหรือยาพิษในความเชื่อของทางศาสนาด้วยใช่ไหมล่ะคะ เมื่อความเชื่อและความโลภของมนุษย์มาบวกรวมด้วยกัน ก่อตัวเป็นการล่าแม่มดในศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด ความจริงแล้วในยุคนั้นผู้หญิงไม่ได้มีทางเลือกในการทำอาชีพมากนัก หนึ่งในอาชีพที่พวกเธอสามารถทำได้คือการต้มเบียร์ขาย โดยพวกเธอจะใส่หมวกทรงสูง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาบนถนนสามารถมองเห็นพวกเธอได้ง่ายขึ้น บริเวณหน้าร้าน พวกเธอจะวางไม้กวาดไว้เพื่อบ่งบอกว่าร้านกำลังเปิดอยู่ และเพื่อนๆรู้กันไหมว่าวัตถุดิบหลักในการทำเบียร์คืออะไร ใช่ค่ะ มันคือเมล็ดข้าวบาเล่ เมื่อมีเมล็ดข้าวสีเหลืองอร่าม ย่อมดึงดูดสัตว์ฟันแทะที่มีชื่อเรียกว่าหนู วิธีแก้ปัญหาของเธอ คือการเลี้ยงเจ้าเหมียวสักตัว ไว้คอยไล่จับเจ้าหนูตัวร้ายพวกนั้น หน้าที่หลักในแต่ละวันของพวกเธอ คือการต้มเบียร์ในหม้อใบใหญ่และออกไปเร่ขายตามถนน คราวนี้พวกเพื่อนๆรู้กันหรือยังว่าทำไมเมื่อเรานึกถึงแม่มด บางคนถึงได้นึกถึงเจ้าเหมียว ไม้กวาด หม้อปรุงยาใบใหญ่ และหมวกทรงสูง แต่เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เมื่อธุรกิจทำเบียร์เฟื่องฟูมากขึ้น การกีดกันทางเพศในธุรกิจนี้ก็ได้เริ่มขึ้น พวกเธอถูกยัดข้อหาว่าเป็นแม่มดหรือสิ่งชั่วร้าย ธุรกิจการทำเบียร์เริ่มเปลี่ยนมือจากผู้หญิงสู่มือผู้ชาย อีกทั้งเมื่อเรื่องนี้บวกเข้ากับเรื่องความเชื่อทางศาสนา การไล่แม่มดจึงเริ่มต้นขึ้น เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องวันนี้สนุกหรือเปล่า ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าผลตอบรับดี พี่ๆช่อง โอเว่อร์VOICE อาจจะมีภาคสองนะ วันนี้ไปก่อน ขอบคุณค่ะ
สามารถมาอุดหนุนลายเสื้อของพี่ๆนักพากย์ได้ที่ Cerxle dot com นะคะ